ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาดูมด อะไรก็ไม่รู้ ไม่แน่ใจว่าใช่คันไฟหรือเปล่านะ ก็เมื่อวานนี้นะครับ ผมเปิดมาดูนะครับ ก็ยังไม่มีมดงานนะ วันนี้เปิดมาดูมาเจอมดงานนะครับ ก็ แปลกใจครับว่า ทำไม มีมดงานเร็วเร็วมากนะครับ เพราะตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดผมว่า จับมาใกล้ไล่ๆกับ ไล่ๆกับน้องวันนะครับ คืออาจจะ หลังน้องวันอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ามันทำไมมันออกเป็นมดงานเร็วจัง ซึ่ง ตัวที่จับมาด้วยกันนะครับ อีกตัวหนึ่งนะ เขายังไม่เป็นมดงานเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ครับ ตัวนี้นะครับ คือได้มาวันเดียวกันเลย แต่ทำไม มด ตัวด้านบนนะครับ มันออกไข่ก่อนนะครับ จับมาก็ช่วงเวลาเดียวกันนะ ใกล้เคียงกัน แล้ว ว่า ไม่มีแน่ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้แน่ชัดด้วยว่าผมจับมาวันที่เท่าไหร่ ผมก็เลย ไม่สามารถบอกได้นะว่า ใช้เวลากี่วันนะครับ แต่เหมือนที่ดูจากนางอะ มีความรู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันอะ เท่าที่ผมดูนะ ดูมันไม่เหมือนกัน จะใช่พันธุ์เดียวกันหรือเปล่า โอเค เราไปดูตัวที่ เขามีมดงานแล้วกันเนาะ เหมือนมดที่มันอยู่ ที่มันชอบมาแย่งอาหาร มดตลาดเลย ตัวเนี้ย ถ้าใคร รู้ข้อมูลก็แนะนำได้นะครับ ว่ามันคือมดอะไร ตูดมันแหลมมากเลย อันนี้ผมซูม 5 เท่านะครับ มันเลยแตกๆหน่อยนะ อยากให้เห็นใกล้ๆนะ อันนี้ 4 อันนี้ 4 เท่านะ ซูม 4 เท่า มันก็จะ ชัดหน่อยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ เดี๋ยวระหว่าง นี้เดี๋ยวไว้ผมจะหาข้อมูลมาด้วยนะ ว่ามันคือมดอะไรนะครับ เดี๋ยวต้องไปสอบถามในกลุ่มนะ ระหว่างนี้ผมก็อยากจะให้ดูกันไปนะครับว่า รูปร่างหน้าตาของเขานะครับเป็นแบบไหนนะครับ โดยรวมๆเท่าที่ผม ดูนะครับ ระหว่างตรงช่วงอกกับช่วงก้นเขาอะ รู้สึกมันจะ มีความเรียว เหมือนยาวๆกว่า อีกตัวหนึ่งนะ อกอีกตัวหนึ่งที่ ไข่เขายังไม่ออกเป็นตัวนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าอกเขาอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้เอวเขาจะ เหมือน ช่วงเอว ที่เขาเรียกเอวไหม เอวเขาเหมือนจะยาวๆกว่า อีกอันหนึ่งครับนี่ เอวเขาค่อนข้าง เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยเอวเขาค่อนข้างจะแบบเหมือน ตันๆนะสมส่วนแบบ อันนี้น่าจะเป็นคันไฟแน่นอนนะครับ ตัวบนนะ แต่ตัวล่างนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพวกมดที่มันอยู่ตามบ้านเนี่ยมันมีหลายสายพันธุ์นะ แล้วก็ลูกมันเนี่ย มดทหารเนี่ยรู้สึกว่าจะตัวเล็กด้วย ส่วนหนอนนกเนี่ยครับผม ตัดครึ่งไปตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มแล้ว ป่านนี้ยังดิ้นอยู่นะครับยังมีชีวิตอยู่ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งผมเอาไปให้ มดอะไรนะมด กระโดดให้มดกระโดดตอนนี้มดกระโดดผมไม่สามารถถ่ายให้ดูได้นะ เขาขุดหลุมลงไปขุดดินลงไป ลึกอยู่พอสมควรนะครับ วันนี้ก็เปิดดูนิดหน่อยนะแอบแอบแอบแง้มๆดูนะครับ แต่ก็ไม่อยากจะไปกวนเขามากเนาะ เพราะว่าการที่เราจะต้องถ่ายเนี่ยเราต้องใช้ไฟ แฟลชของมือถือนะครับมันก็จะไปกวนมันมากเกินไปนะครับ กลัวเขาจะกินไข่ตัวเองนะ อุ้ย หงายท้องซะงั้น ก่อนหน้านี้ผมก็จับแมงหวี่นะแมงตัวเล็กๆแมลงตัวเล็กๆไว้ให้มันกินนะ ผมก็สงสัยนะเนี่ยมันมดอะไรกันแน่ เหมือนมดที่มันอยู่แถวๆเนี้ยมัน อยู่ในห้องน้ำครับมันมีรังอยู่ มันก็ชอบมีส่งมันนด มากิน มาแย่งน้ำหวานนะแถวเนี้ย แล้วก็เอากลับรังนะ ไม่รู้ใช่พันธุ์เดียวกันไหม เอาลากมากินใกล้ๆแล้ว ที่จริงมันมีอีกตัวหนึ่งนะแต่มันจมน้ำนะครับ ผม เผอิญผมใส่น้ำเข้าไปให้มันกินนะไม่คิดว่ามันจะ มีมดงานนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้สำลีนะ จุ่มน้ำหวานนะเฮลซ์บลูบอยแต่ว่า ผมรู้สึกรำคาญนะครับเวลา มันชอบกัดให้เป็นยุ่ยๆแล้วมัน ลากไปลากมามันเลอะเทอะไอ้ ในหลอดนะ พอหยดไปแล้วมันก็จะเหมือน จะไม่ค่อยได้มาเหยียบหรืออะไรย่ำนะ หลอดมันก็จะไม่ค่อยเลอะเทอะ แต่กลายเป็น มดงานเขาจมน้ำนะ ส่วนมดหนามคู่ วันนี้ก็คงอาจจะ เดี๋ยวถ่ายให้อีกคลิปหนึ่งนะ โอเคงั้นคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ